สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นัดจะไปตลาดดอกไม้นะคะ เพื่อนๆ จะไปหาซื้อดอกไม้มาปลูกในสวนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่า วันนี้นัดจะได้ดอกไม้อะไรบ้างมาปลูกนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ นัดมาที่ร้านขายดอกไม้แล้วนะคะเพื่อนๆ สดชื่นมากๆเลยค่ะ มีให้เลือกละลานตาไปหมดทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ ผู้หญิงกับดอกไม้นี่เป็นของคู่กันจริงๆ เดี๋ยวนัดจะเลือกแบบที่เขาห้อยแขวนห้อยได้นะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกสีขาวนี่สวยมากๆเลยอะค่ะ แต่นัดไม่รู้นะคะว่าชื่ออะไรดอกเขาเพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ไม่หอมนะคะ เอาจมูกไปดมๆมาแล้ว ไม่หอมค่ะ เจอดอกไม้สีขาวไม่ได้เลยนะ อันนี้บ้านเราเรียกดอกผีเสื้อไหมคะ ไฮเดรนเยีย อันนี้ไม่ซื้อเพราะว่าที่บ้านมีเยอะแล้วค่ะ ดอกสวยมากๆเลยไฮเดรนเยีย ดอกงามมากๆเลยค่ะ น่าจะพอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีที่ปลูกค่ะ ได้มาเต็มคันรถแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะคะ รอชมว่านัดจะทำยังไงได้กับดอกไม้บ้าง วันนี้มีโอกาสไป ตลาดดอกไม้นะคะเพื่อนๆ นัดได้ดอกไม้มาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงกระถางหน้าบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่า จบออกมาแล้วเสร็จออกมาแล้วจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะนัดจะ ทำตรงนี้ค่ะ จะทำตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ได้มาหลายอย่างเลยค่ะ ได้มาหลายสีเลยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ พอไปร้านดอกไม้มาก็ได้มาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะยังหาที่แขวนไม่ได้เลยนะคะ เจ้าดอกสีน้ำเงินเนี้ยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เดี๋ยวเวลาที่เขามานะคะ เวลาที่เขา โตขึ้นนะคะ เขาก็จะห้อยลงมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆมารอชมตอนที่เขาโตขึ้นนะคะ เขาจะ ห้อยลงมาเยอะมากๆเลยอะค่ะ แต่น่าชอบดอกสีนี้มากๆเลยอะค่ะเพื่อนๆ ผู้หญิงกับดอกไม้นะคะ ผู้หญิงกับดอกไม้เป็นของคู่กันจริงๆค่ะ ขออภัยเพื่อนๆผู้ชายด้วยนะคะ สวยค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ สีเหลืองนี้ก็สวยนะคะ เขายังออกไม่เต็มที่ค่ะ เดี๋ยวเขาออกเต็มที่แล้วจะสวยมากกว่านี้ค่ะเพื่อนๆ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้คือที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แขวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นัทชอบสีนี้มากๆเลยอะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ผู้หญิงกับดอกไม้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าผึ้ง เจ้าอย่ามาตีเขานะ เขากลัวนะ เขากลัวเจ้านะผึ้ง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองกับสีแดงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ จะถ่ายวิดีโอนะคะ แต่ว่าผึ้งก็เป็นอุปสรรคเหลือเกิน กลัวจะโดนผึ้งตี กลัวนัดกลัวผึ้งนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาแตกพุ่มแล้วจะสวยมากกว่านี้ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังไม่สวยมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเจ้าต้นนี้นัทชอบมากๆเลยอะค่ะ ชอบดอกนี้มากๆเลยอะ สวย สวยไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้เขาออกดอกมามากกว่านี้จะสวยมากกว่านี้ค่ะ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ